アステリスク。
คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม การกระทำคำพูดต่างๆ ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ สิ่งที่เห็นในคลิปเป็นแค่การแสดง ไม่ควรลอกเลียนแบบ
ถ้าลูกออกมาหน้าเหมือนเธอนะเราคงก็ต้องไปแบบไปค้นอัลบั้มรูปเธอตอนเด็กๆมาเพราะว่าหน้าเธอตอนนี้มีแต่พลาสติก
เออ <laughs> ยาวอ่ะ
มีแต่พลาสติก
เธอว่าแล้วเหรอ
สวัสดีครับ มาอยู่กับเราอีกแล้วครับผมน๊อตน้อยนะครับผมวันนี้นะครับก็มาอยู่กับผมแล้วก็เมียผมนะครับ แล้วก็มีลูกอยู่ในท้องนะครับคันหนึ่งคันหนึ่งเอ้ยคนหนึ่งนะครับก็จะมาชี้แจงนะครับหลายๆประเด็นนะครับประเด็นสามประเด็นด้วยกันนะครับก็คือประเด็นที่หนึ่งนะครับ
บ้าอุ้ยอย่ากอด
ท้องจริงหรือเปล่านะครับประเด็นที่สองนะครับน้องปานรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมน้องปานทำนมมาจะให้นมลูกได้หรือเปล่า
คันอะ
ประเด็นที่สาม นั่นลืมเลยอะ จะเลี้ยงลูกได้ไหมอายุแค่นี้เองโอเคครับผม ก็นะครับจะมาอธิบายประเด็นแรกก่อนเลยนะครับน้องปานท้องจริงปะครับ
จริงค่ะ
จริงแล้วนะครับก็
วิตัวเองแป๊บหนึ่งได้ปะ
เป็นไร
ไม่รู้ใส่เสื้อแล้วมันคันคัน
เอออดทนเอาเนาะ คันอยากใส่ตัวนี้ก็อดทนเอาเนาะ
ค่ะ
ก็นะครับก็ได้ทำการไปฝากครรภ์มาแล้วเนาะแล้วก็ตรวจครรภ์แล้วก็อัลตราซาวด์มาแล้วลูกสุขภาพแข็งแรงดีนะครับผมใช่ไหม
ใช่
ลูกมีหัวใจแล้วใช่ไหม
มีแล้วเต้นตึบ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 
คือ ใช่ลูกมีหัวใจแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับน้ำเชื้อดีๆนะครับจากผมนั่นเองนะครับ
ไม่ใช่
อะไร
ข้างบ้านแล้วเล่น
ลูกผมนะครับต้อง
ลูกพ่อ
น้องปานอยากได้ลูกผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง
ทำไม
ผู้ชายได้หมดเลย
ทำไมถึงผู้หญิง
ผู้หญิงผู้ชายได้หมดเลย
เอ้าแล้วถ้าเกิดเป็นผู้ชายแล้วเป็นผู้หญิงเอ้ากระเทยสิ ทำไม
ผู้ชายก็ได้ ผู้หญิงก็ได้
ทำไมหรอ
ไม่ทำไมอ่ะ ก็ออกมาแล้วก็ต้องรักปะ
เขาอยากได้อะไรก็ได้นะแต่ขอแบบไม่ให้แบบโตมาแล้วผิดเพศ ไม่ได้หยามไม่ได้ไม่ได้แบบเขาเรียกไม่ได้ให้เกียรติเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้หยามไม่ได้เพศนะ
ไม่ มันไม่ใช่แบบนั้น
คือแบบ เออถ้าลูกเป็นสมมติลูกเป็นเกย์เป็นทอมเนี้ยแต่ถ้าลูกโตไปแล้วดูแลตัวเองได้นะครับมีอ่าการงานที่มั่นคงก็โอเคยินดีด้วยแต่ที่ผมไม่อยากได้ก็คือผมเป็นห่วงเขาคือตอนเขาโตไปเนี่ยเขาแก่เนี่ยห้าสิบหกสิบ
ไม่เป็นไรหรอก
กลัวว่าจะแบบ
เรากำหนดอุ้ย
ก็กลัวแบบไม่มีลูกมาดูแลอ่ะ
เรากำหนดชีวิตใครไม่ได้นะ
เออแต่ก็แบบเป็นห่วงเรื่องที่แบบแก่ตัวไปแล้วไม่มีคนดูแลอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหม
อย่าพูดอย่างนี้ เอาให้สูงเท่าตัว
เออแต่ถ้าแบบ เออเป็นเพศไหนก็ช่างแต่ขอให้ เป็นคนดีแล้วก็หางานทำแล้วก็มีงานที่ดีนะครับผมก็ขอให้เลี้ยงตัวเองได้แต่ตอนแก่ก็อยากถ้ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยผิดเพศนะเออแบบเกิดเป็นผู้ชายแต่อยากเป็นผู้หญิงก็หาผู้ชายสักคนนะที่แบบรักรักหนูจริงๆนะลูกนะที่รักหนูจริง ก็อยากให้ดูแลหนูไปเรื่อยๆนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าให้เป็นเหมือนพ่อนะลูกฮัลโหล
ถ้าหนูถ้าถ้าหนูเป็นทอมนะลูกถ้าหนูเป็นผู้หญิงนะหนูเป็นทอมก็อยากให้หนูหาผู้หญิงดีๆที่เขาชอบชอบทอมจริงๆนะเข้าใจไหม
อะไรวะ
เออเขาก็แบบเออคนคนกำลังจะเป็นพ่อก็ตื่นเต้นใช่ไหม
โอ้ย เอาไว้ลุ้นกัน
เออลุ้นก็ลุ้นดิเออก็ต่อไปนะครับ ท้องจริงเนาะผ่านแล้วเนาะโอเคก็
ท้องปลอมเป็นไงวะ
ขอให้ทุกคนอวยพรให้สุขภาพแข็งแรงด้วยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณที่ทุกคนที่อวยพรมานะครับผมประเด็นที่สอง น้องปานเนี่ย ทำนมมา จะให้ลูกดูดุบได้หรือเปล่า
ได้
ทำไมหรอทำไมถึงได้
ทำใต้กล้ามเนื้อ
ทำไมอะ
ก็ทำใต้กล้ามเนื้อทุกคนทำใต้
แล้ว แล้วถ้าลูกมีฟันอะจะเจ็บไหม
<laughs> เจ็บจัง
แล้วถ้าลูกดูดจะรู้สึกยังไงรู้คิดต้องไงว่าจะเสียวหรืออะไรยังไงไหม
เขาจะผลักออกแล้วเล่น
เอางี้เดี๋ยวช่วงน้องปานกำลังตั้งครรภ์เนี่ยเดี๋ยวผมจะพยายามดูดดุบนะครับ
เฮ้ยทะลึ่ง
วอร์มวอร์มวอร์มให้คุณแม่ชินกับการโดนดูดดุบ
ทะลึ่งอย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่งละ
อะไรก็ก็วอร์มในการดูดนมอ่ะดูดนมกินนมคือต้องซื้อนมให้กินใช่ไหม
ใช่
บำรุงร่างกายให้ดีในฐานะที่เป็นพ่อของลูกแล้วก็เป็นผัวอะไรอย่างงี้เป็นสามีเออก็ต้องดูแลเมียแล้วก็ลูกตัวน้อย
อะไรเป็นหัว คุณพ่อมือใหม่คุณพ่อมือใหม่
เคยมีลูกมาแล้วคนหนึ่งครับสารภาพ
ชื่ออะไร
ชื่อน้องอังเปา
ไม่เชื่อ
ใช่
อยู่ไหน
อยู่กับเมียเก่าดิ
อือหือ
มีลูกติดมีลูกติดก็เลยแบบไม่ตื่นเต้นในเวลามีลูก
อย่า อือหืออย่าวะ
จริง สาระ จะหลอกลวงกันทำไมแล้ว
เออ
ก็มีลูกอยู่แล้วทุกคนก็ลองไปสืบค้นประวัติได้นะครับ
แล้วแต่
น๊อตน้อยเนี่ยเคยมีเมียกี่คนเนาะ
อือหือ
คนนี้ก็ คือไม่ได้ตั้งใจจะมีอ่ะแบบพลาดอ่ะเออคือ
หรอหนอนะ
โอเค
ไม่ไม่อ่านแหละโกรธ
เราเล่นแล้วขอโทษขอโทษ
ไม่ต้องขอโทษ
แล้วหมอที่เขาทำนมให้เขาบอกว่าไงให้ลูกนมได้ปกติไหม
เออไม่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 
อ๋อขอโทษขอโทษ
น่ะเห็นไหม
เออแล้วหมอที่เขาทำนมให้เขาบอกว่าไงมั่ง
ก็ปกติไม่มีปัญหานะคะทุกคน
คือ
สามารถดื่มได้
อ๋อขนาดผัวจับยังไม่เป็นไรเลยนะจ๊ะ
สามารถดื่มได้จ้า
ดื่มได้ไง
ดื่ม
ดื่มดุดๆแม่อะมีมีมี
ทะลึ่งอ่ะทุกคนมันโรคจิตมาก
เออนี่เดี๋ยวผมจะให้เดี๋ยวผมจะให้ดูนี่คือลูกผมถ้าจะโตมาเป็นผู้ชายนะครับ นี่ลูกผมถ้าโตมาเป็นผู้ชายจะหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับแต่ถ้าลูกผมเป็นผู้หญิงนะครับก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับเป็นไงเออน่ารักปะล่ะมีหนวดด้วยอะลูกผู้ชายอะ
คืออะไรวะ ฮะ
เออ ก็ต่อไปนะครับประเด็นที่สามนะครับจะเลี้ยงลูกได้ไหมอายุแค่นี้นะ
อายุแค่นี้อืมันก็ไม่แค่นี้แล้วป่ะมันเกือบจะไปกลางคนแหละ
กลางคนละ
เออกลางคนแล้วเอ้ยเดี๋ยวเขามาเด้อ
ไปไหน
ปวดชิงช่อง
ไปก่อนเลยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวหยุดเหรอ
โอเค
A few moments later.
ทาดา น้องปามาแล้วไปเยี่ยวหรือไปขี้มา
เยี่ยว
ขี้ไม่ออกหรือเปล่า ฮะหรืออยากให้หมอแบบใช้ตูดอีก ผมรู้แล้ววิธีแก้ท้องผูกของน้องปานเนี่ยเราจะต้อง เอางูเข้าไปในตูด
พี่
งูของผมนั่นเองนะครับ
ทะลึ่งและ
<laughs> ก็ประเด็นที่สามนะครับก็คือ เนี่ย เราอะจะเลี้ยงลูกกันยังไงนะครับก็คือ
เลี้ยงแบบไม่ตามใจ
ทำไมทำไมไม่ตามใจ
ไม่เอาอะ
กลัวลูกโตมาแบบไหน
แบบนี้ <laughs> แบบนี้เลย
เอาไงอ่ะ คลอดเราจะน็อตก็วางแผนไปแล้วนะว่าเราจะคลอดกันที่ไหนก็เราจะไปคลอดกันที่ เล่นโทรศัพท์อีกแล้วทุกคนดูดิ
แป๊บนึงไม่คุยแชทเรื่องสมัครโทอีก
เออ เราจะไปฝากลูกกันที่ไหนเอ้ยจะไปทำคลอดลูกที่ไหน
อะไร ก็ที่โรงพยาบาลไง
จะผ่าหรือจะจะผ่าหรือจะคลอดเอง
ไม่รู้ต้องรู้ก่อนว่าว่าเก่งพอที่จะเบ่งไหม
เบ่งอ่ะมันไม่ใช่เบ่งเดี๋ยวนะหมอเขาจะกิบนะครับกิบอะเออกิบของผู้หญิงอะไอช่องคลอดอะ
อุ้ยไม่เอาอ่ะกลัว
คือตอนกำลังเบ่งอะปากมดลูกจะเปิดใช่ไหมเขากิบเลยหมออะ
เหมือนรู้
เอ้าใน YouTube มีให้ดูเยอะแยะ
เหมือนรู้ไม่เอาไม่ดู
จริง
ไม่รู้ไม่อยากเลือก
ก็ ก็จะไปทำคลอดทุกพอเกิดมาก็จะเลี้ยงดูเป็นอย่างดีเลยนะแต่ก็ผู้ชายผู้หญิงก็เดี๋ยวประมาณสี่เดือนห้าเดือนเนี่ยเราจะรู้เพศ
ผู้ชายผู้หญิงก็ต้องรัก
เออก็แค่บอกทุกคนว่าผู้ชายผู้หญิงงั้นทุกคนนะครับคอมเมนต์มาเล่นๆกันนะครับว่าลูกนะครับจะเกิดมาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับคอมเมนต์มาด้านล่างเลยนะครับผม
นั่นแหละ เป็นใครมากกว่า
เกิดมาเนี่ยครับผมว่านะหน้าไม่เหมือนไอ้ปานหรอก
<laughs>
ถ้าหน้าเหมือนไอ้ปานนะแล้วไม่เหมือนผมเนี่ยผมโอเคเออมันลูกผมแหละแต่ถ้าหน้าเหมือนผมผมก็รู้แต่ถ้าหน้าออกมาแล้วแบบไม่เหมือนโครงไอ้ปานเลยนะไม่ใช่ลูกผมละแล้วถ้าแบบดำเลยนะไม่ใช่ลูกผมละ
อ้าวไม่ใช่ได้ไงอะ
ถ้าลูกออกมาหน้าเหมือนเธอนะเราคงก็ต้องไปแบบไปค้นอัลบั้มรูปเธอตอนเด็กๆมาเพราะว่าหน้าเธอตอนนี้มีแต่พลาสติก
เออ <laughs> ยาวอะ
มีแต่พลาสติก
เธอว่าแล้วเหรอ
ก็ว่าสิก็มีแต่พลาสติกอะ
กูไม่คุยละ
จริง ลูกเกิดมาอุ้ยพ่อมีดั้งแม่มีดั้ง
ไม่ต้อง
ลูกเกิดมาไม่มีดั้ง
ทำไมอะ
ทันตกรรมได้ไง
พาลูกไปทำ
อุ้ยแม่มีคางแหลมเปี้ยหนูเกิดมาคางทู่จังเลยค่ะแม่
<laughs> ไม่ใช่ละกูก็มีอยู่มั้ง
อืมอืม อืม
<laughs>
แม่คะพอโตขึ้นอายุสิบห้าแม่ฮอร์โมนหนูมาแล้วทำไมนมหนูไม่ใหญ่สักทีอ๋อลูกแม่แม่ไปทำมาห้าหมื่นเมื่อก่อนเนี่ยเดี๋ยวนี้แสนนึงแหละงี้ปะ
ฮัลเรื่อง
อย่างงี้ปะ
เพราะฉะนั้นต้องพาลูกไปยัดก่อนตอนนี้เลย
อ๋อ ลูกเวลาตอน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 
เฮ้ยตัวเองทำไมเขาดำจังวะเขาดำจริงนะเนี่ย
เออมันไฟไม่ไปหาเธอ
เธอก็เอาไฟมาตรงเราบ้างดิฮัลโหลอย่างเงี้ยเนี่ย
เวลา เวลาปานนะครับตอนเช้าเช้าเงี้ยเราตื่นนอนเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่ลูกเนี่ยจำหน้าปานได้มากที่สุดนะครับ แต่ถ้าน้องปานเนี่ยเลี้ยงลูกตอนแบบแต่งหน้าแต่งตัวแล้วนะครับ เวลาน้องปานจะเอาลูกนอนตอนคืนเนี่ยผมกลัวลูกผมจะจำแม่ไม่ได้
โอ้โหไม่ขนาดนั้นหรอกว่ะอย่าวะ
แบบตอนเอ้ยตอนตอนตอนกลางวันแม่สวยจังเลยตอนคืนเหี้ยอย่างกับผี โอ้
ชอบว่าว่ะ
ผมก็ไม่เคยมีลูกมาก่อนนะครับตัดประเด็นไปก่อนเชียบ
วาย
<laughs> ผมก็ไม่เคยมีลูกมาก่อนก็จะค่อยๆเลี้ยงไปก็ อาจจะไม่ค่อยได้ทำคลิปลูกนะครับเพราะว่าช่องผมไม่ได้ทำเกี่ยวกับเด็กแต่อาจจะไปสร้างช่องลูกชื่อว่า Baby แล้วก็ตาม
Baby shark ชักชักชัก
ตามด้วยชื่อลูกเนาะ
Baby
ก็จะสร้างเป็นอีกช่องนะครับก็เดี๋ยวพอน้องปานท้องแก่แล้วก็จะเริ่มสร้างแล้วเพราะว่าจะเริ่มอัปเดตว่าปานเป็นยังไงบ้างแต่ว่าจะไม่เอามาลงช่องนี้เลยนะจะไปลงอีกช่องหนึ่งก็ฝากรอติดตามรับชมช่องอีกช่องหนึ่งด้วยนะครับก็จะเป็นช่องเกี่ยวกับน้องปานโดยเฉพาะเลยนะครับก็น้องไปเลี้ยงลูกผมเลี้ยงลูกอะไรเงี้ยพาลูกไปเล่นที่ไหนซื้ออะไรให้ลูกอะไรประมาณนี้ก็ความฝันของผมก็คิดไว้มากมายนะครับว่าถ้ามีลูกก็จะซื้อของให้เขาเต็มใจตั้งแต่เด็กจะซื้อรถสปอร์ตให้เขาขับตั้งแต่สองขวบ
อาจา
แล้วก็พอโตมาจะไม่ตามใจแล้วครับ
อ้าวทำไม
แต่ถ้าโตมาเนี่ยถ้าลูกเป็นผู้ชายเนี่ย
ตัดบท
ถ้าลูกโตมาใช่ไหมอายุสิบเจ็ดสิบแปดผมจะชวนลูกไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็เอ๊ะพอพาไปแรกเอ้ลูกไม่ชวนพ่อไปเลยอะไรเงี้ยเดี๋ยวพ่อพาไปนะลูกจะบอกแม่นะเดี๋ยวพ่อเลี้ยงเองวันนี้ โอเคเราเล่นนะครับอย่าเพิ่งไปฝันไกลนะครับ
ฉันลึงละ
เออก็เลี้ยงเลี้ยงมาก่อนทุกคนก็รอติดตามกันนะกันนะครับก็ สรุปนะครับก็ท้องจริงนะครับผมท้องจริงนะครับทำนมให้นมลูกได้นะครับผมแล้วก็พร้อมแล้วครับพร้อมที่จะเลี้ยงลูกคนนี้นะครับผมก็ขอให้เป็นผู้ชายอันนี้ก็เล่นโทรศัพท์หนูก็จะส่วนมุกมาถ้าเป็น
จะสอบ
โอเคโอเคไปแล้วนะครับบ๊ายบาย เกม